สรุปเงินเยียวยาพ่อค้าแม่ค้า ใครได้บ้าง ได้เท่าไหร่ และได้วันไหน หลังจากที่รัฐบาลเร่งออกมาตรการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ covid สิบเก้า วันนี้เราจะมาสรุปสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่ผู้ประกอบการจะได้รับ รายละเอียดมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ สำหรับผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยา ได้แก่ หนึ่ง ผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากสถานการณ์ covid สิบเก้า ทั้งนายจ้างและลูกจ้างใน สิบสาม จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้ม ได้แก่ กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และพระนครศรีอยุธยา ข้อที่สอง อยู่ใน เก้า กลุ่มอาชีพดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจการก่อสร้าง สอง กิจการที่พักแรมและบริการด้านอาหาร สาม กิจกรรมศิลปะความบันเทิงและนันทนาการ สี่ บริการอื่นๆ เช่น ร้านซ่อมคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์สื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องหนังรองเท้า เครื่องแต่งกาย จักรยานยนต์ เครื่องดนตรี เครื่องกีฬา รวมทั้งร้านสปา ลดน้ำหนัก ร้านทำผม ทำเล็บ ซักรีด และร้านดูแลสัตว์เลี้ยง ห้า สาขาการขนส่งและสถานที่เก็บสินค้า สาขาการขายส่ง และสาขาการขายปลีก หก การซ่อมยานยนต์ เจ็ด สาขากิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุน แปด สาขากิจกรรมวิชาชีพ วิทยาศาสตร์ และกิจกรรมทางวิชาการ และ เก้า สาขาข้อมูลข่าวสารและการสื่อสาร ข้อที่สาม จะต้องมีรายชื่อในระบบประกันสังคม มาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ซึ่งแต่ละมาตราก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันไป มาดูกันที่กลุ่มประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ลูกจ้างจะได้รับการช่วยเหลือ สองพันห้าร้อย บาทต่อคน และลูกจ้างที่ได้รับการชดเชยกรณีว่างงาน จะได้รับเงินเดือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง แต่ไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท รวมไม่เกินคนละ หนึ่งหมื่น บาท ส่วนนายจ้างจะได้รับรายละ สามพัน บาทต่อลูกจ้าง หนึ่ง คน จำกัดไม่เกิน สองร้อย คน ต่อมากลุ่มประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ จะได้รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาท กลุ่มอาชีพอิสระ พ่อค้าแม่ค้าที่ไม่มีประกันสังคม ให้เตรียมหลักฐานยื่นลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อรับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาท ซึ่งหลักฐานก็ไม่มีอะไรมาก เตรียมแค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถสมัครได้แล้วครับ โดยสมัครผ่านช่องทางดังนี้ สมัครด้วยตนเองที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ สายด่วนประกันสังคมหมายเลข หนึ่งห้าศูนย์หก เซเว่นอีเลฟเว่น ทุกสาขา ธนาคารธกส ทุกสาขา บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ หรือสมัครผ่านเว็บไซต์ประกันสังคม เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์การลงทะเบียนไว้ให้ด้านล่างครับ รับเงินอย่างไร สำนักงานประกันสังคม ประกาศจ่ายเงินเยียวยาล็อกดาวน์แก่ผู้ประกันตนผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนเท่านั้นครับ และสำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่าพร้อมเพย์คืออะไร ก็ขออธิบายดังนี้ครับ ระบบพร้อมเพย์คือการทำธุรกรรมทางการเงินแบบใหม่ ที่จะช่วยให้การโอนเงินและรับโอนเงินจากคนอื่นได้สะดวกขึ้น เพียงแค่มีเบอร์โทรศัพท์มือถือ หรือเลขบัตรประจำตัวประชาชน ก็สามารถโอนเงินให้กันได้ทันที โดยไม่ต้องมีเลขที่บัญชีธนาคาร ซึ่งวิธีการสมัครพร้อมเพย์ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ และตู้ เอ ที เอ็ม ของทุกธนาคาร เงินเข้าเมื่อไหร่ สำนักงานประกันสังคมจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ในวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบ สิบ จังหวัดสีแดงเข้มที่ประกาศล็อกดาวน์รอบแรก ได้แก่ กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลา ส่วน สาม จังหวัดที่ประกาศทีหลัง อย่างฉะเชิงเทรา ชลบุรี และอยุธยา จะมีการนำเรื่องเข้าครม.ในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ครับ อย่างไรก็ตาม ชี้ช่องรวยขอเป็นกำลังใจให้ผู้ประกอบการไทยทุกท่าน ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยดีครับ ถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามชี้ช่องรวย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ